นอนหลับด้วย เขานอนหลับเนาะ <laughs> ตุ๊กตุ๋ยมากนะคะดูค่ะ โอ้ สวัสดียามเช้าน้องนางตักบาตรค่ะ ถวายปัจจัยด้วยลูก นี่ให้น้องนางเป็นคนเก่งสุขภาพแข็งแรงนะคะทำบุญตักบาตรยามเช้าค่ะ
ให้พระอาจารย์
<laughs> ให้พระอาจารย์ลูก น้องนางวนก่อนวนก่อนวนก่อน ยังเขินค่ะยังเขิน หมุนก่อน มาให้พระอาจารย์ลูก สาธุค่ะ
จ้าก่อนกราบด้วยกราบก่อน
กราบด้วยกราบด้วย โอ
กราบสวยกราบ้ก่อน
ย
กราบสวย้นั่งลงนั่งลงนั่งลงรับพรแล้ว
โอ ยท่ากราบนี่เนาะ นั่งลงรับพรแล้วลูกเร็ว
นั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลงรับพรกับพระอาจารย์นะคะ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
โอ้ย
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
อยากกินยาก็อยากกินค่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงอะไรโก่งก้นแบบนั้นล่ะลูก โอ้ย รับพรกับพระอาจารย์ค่ะ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุค่ะ
สาธุก่อนสาธุยังไงเอียงก่อนสาธุด้วย
สาธุ โอ้สาธุค่ะ ยามเช้าวันนี้ค่ะพี่ๆน้องนางทำบุญตักบาตรถวายปัจจัยนะคะขอ ผลบุญที่ลูกสาวได้ทำวันนี้นะคะให้พี่ๆครอบครัวน้องมินนี่นะคะสุขภาพร่างกายมีแต่ความสุขทุกท่านเลยนะคะ กินหญ้าก่อนค่ะพอดี วันนี้เช้ามากเลยลูกสาวอาบน้ำไม่ทันนะคะ ก็เลยมอมแมมกันหน่อยนะตอนเช้า ตอนนี้ประมาณ 5:00ค่ะพี่ๆเกือบจะ6 โมงแล้วค่ะ ไปเลย ไป ทำบุญตักบาตรยามเช้าไปอาบน้ำกันต่อ พ่อจ๋าเปิดน้ำไว้เต็มถังหรือยังคะ โอ้เปิดน้ำไว้เต็มถังแล้วค่ะพี่ๆ โอ้โหดู วิ่งไปอาบน้ำเลยไปอาบน้ำเลยไปอาบน้ำเลย ฝุ่นตลบเลยค่ะดูระวังแลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้ ว้าวลงที่ถังกับน้ำเย็นๆเลย สบายใจเลยกินไปด้วย ทำทุกที่ให้เหมือนที่บ้าน <laughs> ลงไหมลูก อยากเล่นเปล่า เช้าวันนี้อากาศอบอ้าวนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีแดดแต่อบอ้าวแต่เช้าเลยค่ะพี่ๆ โอ้ยคนสวยเขาต้องสปาตัวตั้งแต่เช้าค่ะ หนุ่มๆมาเห็นทำยังไงอะ สาวน้อยไม่อาบน้ำ <laughs> เอา
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนลูก
กินหญ้าด้วยเหรอลูก
นั่งลงก่อน
กินหญ้าด้วยเหรอเนี่ย เอาสร้อยคอออกแล้วทำไมน้องนางอ้วนจังเลยลูก ตึ้มนี่ โอ้ สบายตัวสบายใจแต่เช้าเลยค่ะ โอ้ยมัน สบายใจแห้งแม่ เต็มแม่เลย <laughs> น้องนางหนูจะล้นถังแล้วนะลูก ลูกสาวของอาแม่จะล้นถังแล้วจ้า อาบน้ำกันโอ้นอนหลับด้วย เขานอนหลับเนาะ <laughs> ตุ๊กตุ๋ยมากนะคะดูค่ะ โอ้ มวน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  สบายใจเขาปวดอึเขาปวดอึ เขาปวดอึ เขาปวดอึเขาจะอึก่อนนะ ออกมาอึก่อนอะ อาบต่อจ้า ออกจากถังไปเพราะว่าจะไปไล่เจ้าแลมโบ้ค่ะเมื่อกี้ ตอนนี้เข้ามาในพี่ถังเหมือนเดิมแล้วจ้า โอ้ยตุ๊บปุ๊กเต็มถังเลยค่ะพี่ๆตัวจริงเสียงจริงผิวจริงๆนะจ๊ะ ไม่ค่อยได้เห็นนกนางลงพี่ถัง วันนี้มาเห็นอีกทีนึงโอ้ ล้นถังแล้วค่ะ <laughs> ไอ้ต้นกระถินนี่น้องดึงมาเองนะคะพี่ๆจริงๆน้ำสะอาดนะคะ เต็มที่ไปเลยลูก ทั้งน้ำ เล่นของกินมีจบในครบในที่เดียวในพี่ถังนี้นะคะ พอดีเอาสร้อยคอน้องออกเพราะว่าสร้อยคอน้องแน่นแล้วค่ะ ก็เลยกำลังจะถักสร้อยคอให้น้องใหม่นะคะ พอย่าง โอ้ ผิวจริงๆของลูกสาวค่ะ ดำสวยเลยนะคะ พ่อปะ กอดพ่อแต่ว่าไม่รังแกพ่อจ๋านะ น้องนางจะไม่ชนพ่อนะลูกระวังนะตาอ้วนน้องนางวิ่งไม่รู้นะ ไม่อยากให้เขาวิ่งไปแล้ววิ่งไปชนพ่อเขาเลยนะคะ เดี๋ยวจะติดนิสัย พอดีตอนนี้เช้ามากเลยกำลังทำความสะอาดบ้านให้ลูกค่ะพี่ๆบ้านตาแป๋วเสร็จแล้วแล้วต่อไปก็จะเป็นบ้านพ่อแสนสุขนะคะ เอ้ยแต่ละล็อกแต่ละล็อก <laughs> ดูผิวตาแป๋วกับผิวพ่อแสน แตกต่างกันมากนะคะ เขาอยากเล่นได้นี่ที่เขาได้นี่ ให้กลิ้งก่อนพ่อจ๋ามันต้องทาแป้ง ต้องทาแป้งจ้า นี่ เขาใช้เล็บเขาเขี่ยขึ้นมานะคะ โอ้โหสวย2 นาที นี่ ไม่ไหวจริงๆแม่จ๋าขอเถอะนะ ไม่ไหวจริงๆ ที่ของเขา หลังจากอาบน้ำนะคะแล้วก็ทำบุญกิจกรรมดีๆยามเช้าเสร็จแล้วน้องนางก็กินค่ะ กินต่อไม่รอใครแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ มอมแมมตามสเต็ปนะคะถ้าไม่มอมแมมก็ไม่ใช่ตาแป๋วค่ะพี่ๆ แล้วดู ตาแป๋วเขาชอบเอาไอ้ accessory ไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้าหรือว่าต้นไม้บนหัว พ่อแสนก็เอาไว้บนหัวเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆดูค่ะ ดูค่ะพี่ๆ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าตาแป๋วเหมือนใครนะคะ โอ้โห เนาะ ความพ่อลูกนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะสับปะรดก็มาถึงแล้วด้วยนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ท่านสนับสนุนต้นสับปะรดให้1คันรถ10ล้อนะคะพี่ๆอันนี้สับปะรดมาจากพัทยานะคะชลบุรีค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะช่วยกันลงนะคะก็ตอนนี้สับปะรดเพิ่งมาถึงเดี๋ยวก็พักรถแป๊บหนึ่งนะคะ ให้หายร้อนหายอะไรก่อนน้องแกก็เดินทางมาไกลนะคะ จากชลบุรีมาถึงบ้านเราเลยก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะคะพี่ๆขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ท่านเมตตาให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่นะคะ โอ้ ดูก็ดูสวยเลยค่ะพี่ๆดูค่ะ อัดมาแน่นตึ๊บเลยนะคะ อันนี้รถ10ล้อนะคะ นี่ โอเคค่ะ เราก็เตรียม plan สถานที่ที่ไว้ต้นสับปะรดนะคะ ตอนนี้เด็กๆมองหาต้นสับปะรดแล้วอยากกินมากเลยจ้ะพ่อจ๋า <laughs> พ่อแสนตาไม่ขยิบเลยนะคะอยากกินต้นสับปะรด เพราะว่าเขาก็จะได้กลิ่นหอมต้นสับปะรดได้กลิ่นลูกสับปะรดด้วยนะคะก็เลยแบบว่า อยากจะกินเนาะเป็นปกตินะคะเวลาเขาเห็นของกิน แต่ดูน้องนาง ยังไม่สนใจใครค่ะขอกินก่อนนะคะพ่อขา ขอกินก่อนนะคะไม่ไหวจริงๆ โอ้มีสายหัวด้วยหรอลูก มีสายหัวด้วยจากงานนี้ <laughs> อ้าว ทางโน้นช่างก็มากำลังจะเทปูนค่ะพี่ๆ ทางโน้นนะคะกำลังจะเทปูนตรงเสาถูของน้องมินนี่ค่ะ นะคะ โอ้ดูน้องนางตุมุมากเลยค่ะพี่ๆมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวคุณดุนดุนอะดุนดุนอะดุนดุน มันเขี้ยวที่สุดเลย ค่ะตุ้ยนุ้ยมากเลยนะคะพี่ๆทำไมถึงคลั่งรักลูกได้มากขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คลั่งรักเป็นที่สุดเลยค่ะ รักมากนะคะดูค่ะ ตื่นหนุ่ย <laughs> เด็กน้อย4 ขวบของแม่4 ขวบก็ตัวใหญ่กว่าเพื่อนก็จริงนะคะแต่ว่าความคิด พฤติกรรมอะไรของเขาก็เป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่ๆ เขาก็ช้างเนาะ <laughs> หลายๆท่านสอบถามเข้ามาน้องนิก อายุช้างเนี่ยนับเหมือนอายุคนไหมน้องช้างเขามีพิมพ์ มีใบเกิดเหมือนกับเราเลยนะคะพี่ๆนับตามวันที่เขาเกิดเลยนะคะ ไม่ได้นับล่วงหน้า5 ปีหรือนับถอยหลัง5 ปีนะคะเขาเกิด1 มกราคม 2565ก็คือ1 มกราคม 2565เลยนะคะพี่ๆไม่มีว่า ต้องเพิ่มหรือลดอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเตรียมการถอย รถสับปะรดเพื่อที่เราจะทำการ ลงสับปะรดจ้า โอเค พ่อแสนรู้แล้วจะได้กินต้นสับปะรดใจเย็นครับพ่อครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับวัยรุ่น แป๊บหนึ่งนะคะ อีจ้า โหรถคันใหญ่เลยนะคะพี่ๆอีกนิดนึงจ้าอีกนิดนึงตาอ้วน เราก็ โอเคพอแล้วพอแล้วค่ะ เราก็ต้องหารัศมีที่เหมาะเจาะพอดีนะคะเพราะว่า เวลาลงต้นสับปะรดอย่างนี้เราก็จะลงจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะเพื่อที่จะเซฟต้นสับปะรดให้เด็กๆได้กินไว้ในระยะเวลาที่นานที่สุดนะคะ ตอนนี้น้องนาง ปลดปล่อยออกแล้วอิ่มตั้งแต่เช้านะคะ น้องถ่ายเป็นก้อนปกติไม่มีพยาธิไม่มีมูกไม่มีเมือกนะคะ ถ่ายปกติเลยค่ะพี่ๆ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวช่วยดูพี่ๆเขาทำงานก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะพี่ๆยังไงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ท่านสนับสนุนต้นสับปะรดให้เด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ